สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการลูกหนังโลกนะครับสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องกันไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับเห็นคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับเจ๊ดำและทีมงาน Toon United ง่ายๆด้วยการกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็ติดตามเราได้ทุกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Channel TikTok แล้วก็ Line แอดก็แอดไลน์มาคุยกันได้ที่ @toonunited นั่นเองนะครับวันนี้เป็นเรื่องราวของเอเวอร์ตันทอฟฟี่สีน้ำเงินที่ล่าสุดเมื่อวานนี้ประกาศปลดราฟาเบนิเตสอดีตกุนซือของหงแดงลิเวอร์พูลที่เข้ามารับงานต่อจากคาร์โล อันเชล็อตติเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทำงานได้ไม่นานเท่านั้นเองก็โดนเด้งออกไปเรียบร้อยนะสำหรับเอลราฟานั่นเองนะโดยล่าสุดแพ้นอริชซิตี้ 1-2 และทำสถิติย่ำแย่เหลือเกิน 12 นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกแพ้ไปถึง 9 นัดแต่คิดดูดิโอ้โหอยู่ไหวก็ให้มันรู้ไปเด้งไปเรียบร้อยสำหรับราฟานั่นเองนะนั่นทำให้ล่าสุดสกายสปอร์ตรายงานว่าเอเวอร์ตันเองกำลังเล็งไปที่ 6 กุนซือนี้ที่มีโอกาสจะเข้ามาคุมเอเวอร์ตันต่อจากราฟาเบนิเตสในปี 2022 ตรงนี้เนาะโดยล่าสุดเนี่ย 6 คนเนี่ยนะ 2 ตัวเต็งนั่นคือแฟรงค์ แลมพาร์ดอดีตกุนซือและตำนานนักเตะของเชลซีนี่เต็งหนึ่งเลยนะเต็ง 2 คือเกรแฮม พ็อตเตอร์กุนซือของไบรตันและโฮฟอัลเบียนและที่เหลือเนี่ยคืออดีตกุนซือของเอเวอร์ตันที่เคยคุมเอเวอร์ตันช่วงหนึ่งตอนนี้คุมทีมชาติเบลเยียมอยู่อย่างโรเบโต มาร์ติเนสนะแล้วก็มีเวย์น รูนี่ด้วย อดีตเด็กเก่าของเอเวอร์ตันที่เคยไปที่เป็นตำนานของแมนยูไนเต็ดตอนนี้ซึ่งคุมดาร์บี้เคาน์ตี้ซึ่งร่อแร่จะตกแชมเปี้ยนชิพอยู่เพราะโดนตัดแต้มเนี่ยนะแล้วก็มีบิ๊กดังด้วยดันแคนเฟอร์กูสันผู้ช่วยคนปัจจุบันของราฟาซึ่งก็ทำงานอยู่กับเอเวอร์ตันมาอย่างยาวนานตลอดเนี่ยนะก็อาจจะถูกโปรโมทขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมถาวรเลยก็เป็นได้และปิดท้ายที่รูดี้กาเซียอดีตกุนซือของลียงที่ก่อนหน้านี้ตอนซัมเมอร์เคยมีข่าวว่าจะมาคุมและเหมือนสัมภาษณ์แล้วแต่สุดท้าย เจ้าของทีมอย่างฟาสโมชิรีเนี่ยไปเลือกเอลราฟาเข้ามาทำงานแล้วล่าสุดถูกปลดไปเรียบร้อยอ้าวรอดู 6 รายชื่อนี้จะมี 1 คนในนี้ไหมที่เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของเอเวอร์ตันนั่นเองนะก็รอติดตามไว้เจ๊ดำมาอัพข่าวให้เรื่อยๆกันแล้วกันนะครับสำหรับแฟนๆของท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะเอาก็ฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับและติดตามเราได้ทุกช่องทางชื่อเดียวกันทุกแพลตฟอร์มเลยนะ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะครับพรุ่งนี้กลับมาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ